ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เอางี้เดี๋ยวผมขอเริ่มอย่างนี้ดีกว่าว่า ส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็น raver เป็น festival goer ไปงานมาก็หลายที่เนาะแต่ส่วนตัวยังไม่เคยเห็นงานที่เป็นการเอาเรื่องของเอ่อ traditional festival มา mix กับเรื่องของเทศกาลดนตรีที่เป็น อี ดี เอ็ม ก็เลยอยากจะถามว่าเอ่อจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่เป็นเรื่องของการเอาไอเดียตรงเนี้ยมันมันเริ่มมาจากอะไร
จริงๆ ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่า เอส โอ เนี่ยมันเริ่มมาจากพี่วูดดี้
อืม
คุณวิทิธรมิลินทจินดา เขารู้สึกว่า เออ festival ไทยทำไมยังยังยังไม่มี festival ไทยที่ที่เป็นไทยจริง ๆ รวมไปถึงเวลาที่เราเล่นสงกรานต์กันเนี่ย คนเล่นสงกรานต์กันตามข้างถนนริมคลองหรือร้านเหล้าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า
ครับ
มันยังไม่มี festival จริง ๆ หรือว่างานจริง ๆ ที่ทำให้เราได้ celebrate กันแล้วก็ปลอดภัยด้วย แล้วเมื่อก่อนอ่ะเอสเอ่อ Woody World เองอะค่ะออฟฟิศอยู่ตรง อาร์ ซี เอ เราก็จะเห็นว่าคนมาเล่นน้ำสงกรานต์กันมาฉีดน้ำเนาะ
ครับ อ่า
ก็เลยเห็นช่องว่างตรงนั้นทำ เอส โอ ขึ้นมา แต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอะ
อืม
มันถ้าพูดว่า เอส โอ เล่นน้ำสงกรานต์ festival คืออะไรทุกคนไม่ get ไม่รู้จัก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
แต่มาถึงวันนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้าที่พี่
สิบปีละอืม
ใช่ที่พี่วูดดี้ไปถางป่าถางหญ้าหน้าโชว์ดีซีค่ะ
ครับ
จนวันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปราชมังคนเข้าร่วมงานนับแสนคนค่ะ
อ่า
ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า festival ไทย ประเพณีไทยที่สงกรานต์ไทย เอามาบวกกับดนตรี อี ดี เอ็ม อิเล็กทรอนิกส์ความมันความสนุก มันเข้ากันได้แล้วมันออกมาได้ดีด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าวันนี้พูดชื่อ เอส โอ สงกรานต์ Music Festival ขวัญว่าคนค่อนข้าง get แล้วว่ามันมีทั้งความสนุกและ
อืม
culture ที่อยู่ในนั้น
ครับ แล้วทีเนี้ยพอมันเป็นเรื่องของ traditional festival กับเรื่องของ creativity ที่เป็น อี ดี เอ็ม แบบเนี้ยเรามีการ balance ยังไงเนาะให้มันแบบอ่ะไม่ได้หลุดกรอบตรงนี้ไปเยอะ แต่ก็ต้องเอาเรื่องของความสนุกที่เป็นเรื่อง อี ดี เอ็ม เข้ามาด้วย
ขวัญว่าภาพสงกรานต์มันมันชัดอยู่แล้วในเราฉีดน้ำเรามา
อืม
celebrate กัน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันชัดที่เราเวลาเราเล่นเนี่ยเราเล่นวันที่ร้อนที่สุด แล้วก็
อืม
ทุกคนมาเล่นสงกรานต์กัน กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ความสนุกของ อี ดี เอ็ม ขึ้นมาใส่โชว์ใส่ production ต่างๆ
อืม
มันมันคือ balance ที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วคนก็ก็ค่อนข้าง
ครับ
get
อืมเหมือนเราก็เอาเรื่องของที่คนชอบกันเนาะเรื่องของการสาดน้ำ
อืม ใช่ใช่คือคือเอา culture ที่เรารู้จักอยู่แล้วสงกรานต์ไม่มีใครไม่เล่นไม่เคยไม่เคยมีใครไม่เล่นสงกรานต์ทุกคนผ่านสงกรานต์มาหมด
อืม อืม
แล้วก็
อืม
อี ดี เอ็ม ต่อให้คุณไม่ชอบ แต่ว่าเพลงต่างชาติต่างๆ มันถูก produce มาด้วย เอ่อดีเจ
ครับ
เพลงมันใช่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เวลาสองอย่างที่มันบวกกันก็มันก็คนก็เข้าใจเขา
อืม
get
ครับ
อืม
แล้วเห็นที่บอกว่าปีนี้เราครบรอบ สิบ ปี แล้วก็มีการสเกลไปถึงเปลี่ยนสถานที่จัดงานเป็นราชมัง
ใช่ ใช่
ได้ข่าวว่ามีเงินลงทุนที่มันสูงมากเนาะทีนี้จะถามว่าแล้วเรามองอนาคตไงที่เราถึงเราจะ
ใช่ค่ะ
scale up ไปขนาดเนี้ยฮะ
เราเราต้องลงทุนสูงขึ้นทุกปีทุกปีอยู่แล้ว
อืม
เพราะหนึ่งมันมีความคาดหวังของของคนที่เคยมาปีแรก
อืม
ๆ จนถึงปีที่ สิบ เนี่ยค่ะก็คือเราต้องลงทุนสูงขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่า key ของการลงทุนคืออะไรคือ key ของการลงทุนคือเราคุยกันเสมอทีมพี่วูดดี้เองหรือว่าพี่เอ๋ย ซี อี โอ อีกท่านหนึ่งอะค่ะก็คือทุกครั้งที่คนมา เอส ทู โอ แฟนๆ มา เอส ทู โอ เขาจะต้องรู้สึกว่ามันว้าวเสมอมันใหม่ มันต้อง fast คือดีเจคนไหนมาเราเอามา
อืม
คนไทยต้องได้ดูดีเจคนนั้น หรือว่า fresh ก็คือจะมีเวทีใหม่ๆ หรือแม้แต่บ้านใหม่สถานที่ใหม่อย่างราชมังคลานะคะ
อืม
เพื่อรองรับคนได้มากขึ้น แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยคือคำว่า fair เราไม่เคยเอาเปรียบผู้บริโภค เราทำงานในฐานะ
อืม
คนที่มาเที่ยวตลอดเราทำงานในฐานะ raver คนที่ก้าวขามา
ครับ อืม
เอส โอ ตั้งแต่ออกมาจากบ้านจนถึงงานจนกลับบ้านเขาขวัญมั่นใจว่าเขาจะรู้สึกได้ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เสียให้กับ เอส โอ มันคุ้มค่า
ซึ่งรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ คือเราเราผมไปงานตั้งแต่ปี
ขอบคุณค่ะ
สองพันสิบห้า ที่เป็นครั้งแรกซีรีส์แรกก็รู้สึกว่าเป็นงานที่สนุกแล้วก็แปลกเนาะ ทีเนี้ย พูดถึงเรื่อง revenue model นิดนึงว่าพอมันเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
ใช้เงินลงทุนที่มันสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีการมองเรื่องของการวาง revenue model ให้กับงานยังไง เอาเป็นเรื่องของงาน เอส ทู โอ เองหรือว่าเป็นเรื่องของงานเทศกาลดนตรีก็ได้ เรามีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงฮะ
เอ่อเอา เอส โอ ก่อนแล้วกันนะคะก็ก็
ครับ
เอส โอ คือเทศกาลดนตรีเนาะก็ Revenue Model ที่ยั่งยืนของเทศกาลดนตรีคือเราต้องขายบัตรได้
อืม
และเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง
อืม
เรามี identity ที่ชัดพอและขายบัตรได้ สปอนเซอร์หรือว่า เอฟ แอนด์ บี Food and Beverage ทั้งหมดทุกอย่าง มันจะมาหลังจากที่เราขายบัตรได้
อืม
เพราะฉะนั้น Product ที่ดี Identity ที่ชัดจะทำให้เราขายบัตรได้ แล้วแบรนด์ที่ยั่งยืนมันจะกลับมาเอง แล้วสุดท้ายการจัดงาน Experience ทุกอย่างที่เราให้ลูกค้าค่ะ มันจะทำให้
อืม
branding เรามันชัดแล้วมันยั่งยืนเอง
ครับ โอเค ก็เห็นภาพนะว่าจริงๆ อยากถ้าให้อยากให้งานมัน sustain
อืม
เรื่องแรกที่เราต้องคำนึงก็คือเรื่องของการขายบัตรก่อน
ขายบัตรถูกต้อง
แต่เรื่องของสปอนเซอร์เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เป็น
เรื่องรองใช่เพราะว่าถ้าขายบัตรไม่ได้ก็ก็คงอาจจะไม่อยากไม่มีสปอนเซอร์คนไหนที่อยากจะสปอนเซอร์อะไรเงี้ยด้วย branding หรือว่า
add on top เข้ามา อืม อืม
marketing ต่างๆอะค่ะ แต่ว่า core ของการทำ festival คือเราต้องขายบัตรได้
อืม
ใช่
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจก็คือเรื่องของการมอบ experience เนาะคือเราบอกว่าเอ้ยเราเก็บเงินบัตรค่าบัตรกับคนที่เข้ามาดูเราก็ต้องมอบประสบการณ์ที่มันเต็มที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ถ้าถ้าย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ยค่ะก็ราคาบัตรจริงๆ เอส โอ ยัง
อ่าใช่ใช่
พยายาม ให้มันใกล้เคียงเดิมมากที่สุดแล้วก็รักษามาตรฐานด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นแต่ว่าก็ทำเพื่อลูกค้าจริงๆ
อืมโอเคครับทีเนี้ยเรื่องของในประเทศเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นว่า เอส ทู โอ เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเนาะเราก็เริ่มเห็นในปีที่ผ่านๆมาที่เราเริ่มที่จะ scale up ไปต่างประเทศเริ่มมีไปเอเชียล่าสุดปีนี้ผมเห็นไปอเมริกา
ใช่ปีปีสองพันยี่สิบสี่ก็คือปีที่แล้วค่ะก็
ครับ อ่า
เอส โอ ข้ามเอเชียไปอเมริกาก็คือ
อืม
เอ่อนิวยอร์ก
อ่าฮะ
ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีประสบความสำเร็จค่ะที่มุกลินวิลลาจ
อืม แล้วทีเนี้ยผมอยากให้ให้แชร์นิดนึงว่าเราประเมินยังไงว่าเฮ้ยงานเราพร้อมที่จะไป go inter แล้วไปต่างประเทศแล้ว
อย่างแรก เอส โอ หรือเราทีมทั้งหมดประเมินด้วย partnership
อืม
การที่จะไปไหนหรือว่าการที่จะ scale up อะค่ะ เราต้องมี partnership ที่ดี
อืม
แต่ว่าการเริ่มต้นว่ามี partnership ที่ดีมาได้ยังไงจริงๆ ต้องบอกว่า partnership ของ เอส โอ ทุกคนนะคะคือลูกค้ามาก่อน
อ่า
เขาได้ยินได้ฟังแล้วเขารู้สึกว่า เอ้ยนี่มันงานอะไรแล้วเขาอยากมา
อืม
พอเขามาแล้วเขารู้สึกว่าเออมันใช่ มันมี potential พอที่ที่ที่จะไปต่อได้ในบ้านเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เออเราโชคดีที่มี partnership ที่ค่อนข้างทำงานในสายนี้อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้ความเข้าใจในการทำงานนี้อยู่แล้ว มันก็ทำให้เราคุยกันง่ายขึ้น แล้วก็สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดก็คือรักษามาตรฐานของแบรนด์ ทุกครั้งที่คนมาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนหรือประเทศไหนๆอ่ะทุกคนจะต้องรับรู้ได้ถึงความสนุกแล้วทำถึงรวมถึงความปลอดภัยด้วย
แล้วยากไหมฮะไปต่างประเทศเนี่ย
ยากไหม
<laughs> ยากไหมฮะ
ก็ยากค่ะยากก็ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เลือก partnership ที่หรือโปรโมเตอร์ที่ที่มีเงินเยอะที่สุดหรือว่าติดต่อเรามาคนแรกแต่ว่าต้องเป็น
อืม
partner ที่ใส่ใจคุยกันเออทำงานด้วยทำงานด้วยกันแล้วทำงานด้วยกันได้คุยกันรู้เรื่องเพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะ
เข้าใจงานเราจริงๆเนาะอืม อืม
you มีเงินเยอะจริงแต่ว่าถ้าเราทำงานกันด้วยแบบคนละมาตรฐานอะขวัญว่าแบรนด์มันก็จะไม่
อืม ครับ
success เพราะฉะนั้นนะเราต้องทำงานบนมาตรฐานเดียวกัน
อ่า
แล้วก็
อืม
เข้าใจกันว่าโอเคเราจะมอง
อืม
goal คือที่เดียวกัน เอส โอ มันต้องเปียก ทำถึงและปลอดภัยด้วย
อืม ครับ แล้วทีเนี้ยเวลาเราไปทำงานที่เราสเกลไปในต่างประเทศอะครับ
อือหือ
เราเจอ partnership ที่มันอาจจะค่อนข้างหลากหลายเนาะ
ค่ะ
ทีเนี้ยมันมันมีความท้าทายอะไร แล้วก็สมมุติว่าถ้าผู้จัดงานในไทยเนี่ยเราอยากจะ scale up ไปในต่างประเทศแบบเนี้ยมันมันมีข้อกังวลหรือเอ่อสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับผู้จัดงานในในประเทศบ้างไหมฮะ
ถ้าอยากจะ scale up ก่อนอื่นต้องหา partnership ที่ดีค่ะ
อ่า
ถ้าเราไปเองมันก็จะระเบิดต้นทุนอยู่พอสมควรเนาะ
อืม
ถูกไหมก็แล้วเวลาไปประเทศอื่นนะคะขวัญว่าเราคนไทยรู้จักประเทศไทย เรารู้จักเมืองเรา เรารู้จักคนของเรา เขาก็เหมือนกันเวลาเป็น localize เขาก็รู้จักคนของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะทำโชว์หรือโปรโมทหรือว่า พี อาร์ marketing ต่างๆอะเขาก็จะทำได้ดีกว่าเรา
อืม
เนาะเพราะ
พอเขาเข้าใจบริบทของคนในพื้นที่คนในประเทศเขา
ใช่เราเหมือนทำไอ พีแล้วให้เขา copy
อ่า
แบบมาตรฐานของเราความสนุกของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรื่องของการหา partnership ที่ที่นั่นแหละคือคือ
อืม
key แต่ว่าความยากในแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
เราก็ทำงานบนกฎระเบียบข้อข้อบังคับมาตรฐานนั้นๆเอิ่มยกตัวอย่างนิวยอร์กล่าสุดก็ได้ค่ะก็จริงๆ
อืม ครับ
เอส โอ ฉีดน้ำตลอดทั้งวันทั้งคืน ฉีดน้ำเป็นล้านๆลิตร มันควรจะเปียกอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
<laughs>
แต่ว่าพอดีว่านิวยอร์กเนี่ยลมค่อนข้างแรง แล้วก็เวลาเขาร้อนเขาไม่ได้ร้อนเหมือนประเทศไทย
อืม
เราก็เลยจะต้องสมมุติว่าฉีดน้ำตั้งแต่หกโมงจนถึงสองทุ่ม
ครับ
ก็ต้องหยุดแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนหนาวตาย
อา อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
เดี๋ยวอีกวันหนึ่งมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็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 คือต้องต้องแคร์สุขภาพเขาด้วย
ครับ อา
แล้วก็ดูบริบทโดยรวมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงข้อกำหนดของรัฐบาลด้วย
ครับ
แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่าง
อา
ก็ก็บนพื้นฐานของประเทศนั้น
ครับซึ่ง keyword ก็คือว่าเราต้องมี partnership ที่ดี
ๆ ที่ดีใช่
นะแล้วก็ช่วยช่วยพางานเราไปขายแบรนด์เราในต่างประเทศให้มันได้นะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะก็คือการไปในแต่ละประเทศมันเหมือนเราเอาหน้าตาของนอกจาก
อืม อืม
เอส โอ แล้วมันคือหน้าตาของประเทศไทยมันคือ
เอาประเทศไปด้วยอืม
มันคือ represent ความสนุกของสงกรานต์ไทยอะ
ครับ
ถ้าเขาไปที่นั่นแล้วเขาสนุก เขาก็จะกลับมาที่สงกรานต์ไทย ไม่ไม่ต้องมา
อืม
เอส โอ ก็ได้ แต่ว่าเขาก็จะอยากมาสัมผัส
ครับ
วัฒนธรรมของไทย
ซึ่งส่วนตัวอันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันนะ คือสุดท้ายอ่ะเราส่งออกงานนี้ไปเนาะเอ่อสุดท้ายคนอยากมาเล่นสงกรานต์ก็ต้องมาเล่นที่ที่ origin อ่ะก็ต้องกลับมาเล่นที่ที่ไทยอ่ะเนาะอืม
ใช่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 ค่ะใช่ก็ก็มาเล่น เอส โอ แล้วก็ยังไปข้าวสารไป
อ่า
สีลมไปอื่นๆได้อะไรอย่างเงี้ยขวัญว่ามันมันมันคือ
ครับ
represent ประเทศไทยค่ะ
อืม
เราก็พยายามทำให้มันดีในทุกๆ ครั้งที่เราไป
อืมทีนี้คำถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะหมดเวลาสิบปีแล้ว next step ของ เอส ทู โอ ที่ที่เราวางไว้เราอยากจะมองไปยังไงต่อฮะ
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะมันมันยังไม่มีคำว่าดีที่สุดสำหรับ เอส โอ มันมันยังไปต่อได้อีก เรายัง scale up ไปได้ในหลาย ๆ detail ในหลาย ๆ เรื่องอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ทีมและพิวดี้หรือว่า ซี อี โอ พยายามทำอยู่ก็คือ เราจะพยายาม export เอส ทู โอ ที่เป็นเอิ่มเป็น festival
อืม
สงกรานต์ไทย export เอาวัฒนธรรมของไทย
ครับ
ไปสู่ประเทศอื่น ๆ ไปสู่ทวีปอื่น ๆ เมืองอื่น ๆ อยากให้ เอส ทู โอ เป็นจุดหมายของคนอื่น ๆ ในประเทศอื่น
อืม
ๆ ที่รู้สึกว่า เฮ้ย เขาอยากมา เอส ทู โอ เหมือนที่เขาอยากไป Oktoberfest ในเยอรมัน แล้วก็อยากให้เด็กทุกคนที่โตมาในประเทศไทยได้ลองสัมผัสสักครั้งว่านี่แหละคือ
อืม ครับ
festival ของประเทศไทยที่ฉันภูมิใจ และสิ่งที่สุดท้ายแล้วคือ การที่ทุกคนไป เอส ทู โอ ในประเทศอื่น ๆ นะคะ มันจะ lead มาสู่การกลับมาสู่ เอสทู
อืม
โอ Original เนาะ
อืม
กลับมาดู โอ จี ความเป็นประเทศไทย แล้วก็มันจะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในประเทศอีกเยอะเลย
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆรู้สึกว่ามันท้าทาย journey มันไม่ได้ง่ายแต่ผมว่ามันก็อาจจะต้อง
ใช่
need passion นิดนึงซึ่งผมสังเกตเวลาตอบรู้สึกจะมี
ใช่
passion มากๆสำหรับงานนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาร่วมแชร์ให้กับในวันนี้นะฮะ